มาตรา สี่สิบหก บรรดากระบวนพิจารณาเกี่ยวด้วยการพิจารณาและการชี้ขาดตัดสินคดีแพ่งทั้งหลาย ซึ่งศาลเป็นผู้ทำนั้น ให้ทำเป็นภาษาไทย วรรคสอง บรรดาคำคู่ความและเอกสารหรือแผ่นกระดาษไม่ว่าอย่างใดๆ ที่คู่ความหรือศาลหรือเจ้าพนักงานศาลได้ทำขึ้น ซึ่งประกอบเป็นสำนวนของคดีนั้น ให้เขียนเป็นหนังสือไทย และเขียนด้วยหมึกหรือดีดพิมพ์หรือตีพิมพ์ ถ้ามีผิดตกที่ใด ห้ามมิให้ขูดลบออก แต่ให้ขีดค่าเสียแล้วเขียนลงใหม่ และผู้เขียนต้องลงชื่อไว้ที่ริมกระดาษ ถ้ามีข้อความตกเติม ให้ผู้ตกเติมลงลายมือชื่อ หรือลงชื่อย่อไว้เป็นสำคัญ วรรคสาม ถ้าต้นฉบับเอกสารหรือแผ่นกระดาษไม่ว่าอย่างใดๆ ที่ส่งต่อศาลได้ทำขึ้นเป็นภาษาต่างประเทศ ให้ศาลสั่งคู่ความฝ่ายที่ส่ง ให้ทำคำแปลทั้งฉบับ หรือเฉพาะแต่ส่วนสำคัญ โดยมีคำรับรองมายื่นเพื่อแนบไว้กับต้นฉบับ วรรคสี่ ถ้าคู่ความฝ่ายใดหรือบุคคลใดที่มาศาลไม่เข้าใจภาษาไทย หรือเป็นใบ้ หรือหูหนวก และอ่านเขียนหนังสือไม่ได้ ให้ให้คู่ความฝ่ายที่เกี่ยวข้องจัดหาล่าม มาตรา สี่สิบเจ็ด ถ้าคู่ความหรือบุคคลใดยื่นใบมอบอำนาจต่อศาล ให้ศาลมีอำนาจที่จะสั่งให้คู่ความหรือบุคคลนั้น ให้ถ้อยคำสาบานตัวว่าเป็นใบมอบอำนาจอันแท้จริง วรรคสอง ถ้าศาลมีเหตุอันควรสงสัยว่าใบมอบอำนาจที่ยื่นนั้น จะมิใช่ใบมอบอำนาจอันแท้จริงก็ดี หรือเมื่อคู่ความอีกฝ่ายหนึ่ง ยื่นคำร้องแสดงเหตุอันควรสงสัยว่า ใบมอบอำนาจนั้น จะมิใช่ใบมอบอำนาจอันแท้จริงก็ดี ให้ศาลมีอำนาจที่จะสั่งให้คู่ความหรือบุคคลที่เกี่ยวข้องนั้น ยื่นใบมอบอำนาจตามที่บัญญัติไว้ต่อไปนี้ วรรคสาม ถ้าใบมอบอำนาจนั้นได้ทำในราชอาณาจักรสยาม ต้องให้นายอำเภอเป็นพยาน ถ้าได้ทำในเมืองต่างประเทศที่มีกงสุลสยาม ต้องให้กงสุลนั้นเป็นพยาน ถ้าได้ทำในเมืองต่างประเทศที่ไม่มีกงสุลสยาม ต้องให้บุคคลเหล่านี้เป็นพยานคือ เจ้าพนักงานโนตารีพับลิก หรือแมจิสเตรท หรือบุคคลอื่นซึ่งกฎหมายแห่งท้องถิ่นตั้งให้เป็นผู้มีอำนาจเป็นพยาน ในเอกสารเช่นว่านี้ และต้องมีใบสำคัญของรัฐบาลต่างประเทศที่เกี่ยวข้อง แสดงว่าบุคคลที่เป็นพยานนั้นเป็นผู้มีอำนาจได้กระทำการได้ วรรคสี่ บทบัญญัติแห่งมาตรานี้ให้ใช้บังคับแก่ใบสำคัญและเอกสารอื่นๆทำนองเช่นว่ามานี้ ซึ่งคู่ความจะต้องยื่นต่อศาล มาตรา สี่สิบแปด ในคดีทุกเรื่องให้เป็นหน้าที่ของศาลต้องจดแจงรายงานการนั่งพิจารณาหรือกระบวนพิจารณาอื่นๆของศาลไว้ทุกครั้ง วรรคสอง รายงานนั้นต้องมีรายการต่อไปนี้ อนุหนึ่ง เลขคดี อนุสอง ชื่อคู่ความ อนุสาม สถานที่ วัน และเวลาที่ศาลนั่งพิจารณา หรือดำเนินกระบวนพิจารณา อนุสี่ ข้อความโดยย่อเกี่ยวด้วยเรื่องที่กระทำและรายการข้อสำคัญอื่นๆ อนุห้า ลายมือชื่อผู้พิพากษา วรรคสาม เมื่อมีกฎหมายบัญญัติไว้หรือเมื่อศาลเห็นเป็นการจำเป็น ก็ให้ศาลจดบันทึก โดยจดรวมไว้ในรายงานพิสดารหรืออีกส่วนหนึ่งต่างหาก ซึ่งคำแถลงหรือคำคัดค้านในข้อสำคัญ ข้อตกลง คำชี้ขาด คำสั่ง หรือการอื่น หรือกระบวนพิจารณาที่ทำด้วยวาจา ตามบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายนี้ มาตรา สี่สิบเก้า ในส่วนที่เกี่ยวด้วยคำแถลงหรือคำคัดค้านของคู่ความ หรือคำให้การของพยานหรือผู้เชี่ยวชาญ หรือข้อตกลงในการสละสิทธิของคู่ความ ให้ถือว่ารายงานของศาลเป็นพยานหลักฐานเบื้องต้นได้ ต่อเมื่อศาลได้อ่านให้คู่ความหรือบุคคลที่เกี่ยวข้องฟัง และได้จดลงไว้ซึ่งข้อแก้ไขเพิ่มเติม ตามที่ขอร้องหรือที่ชี้แจงใหม่ ทั้งคู่ความหรือบุคคลนั้นๆ ได้ลงลายมือชื่อไว้เป็นสำคัญ
มาตรา ห้าสิบ ถ้าคู่ความฝ่ายใดหรือบุคคลใดจะต้องลงลายมือชื่อในรายงานใดเพื่อแสดงรับรู้รายงานนั้นหรือจะต้องลงลายมือชื่อในเอกสารใดเพื่อรับรองการอ่านหรือการส่งเอกสารเช่นว่านั้น อนุหนึ่ง การลงลายมือ พิมพ์นิ้วมือ แกงใด หรือเครื่องหมายอย่างอื่นที่ได้ทำต่อหน้าศาลนั้นไม่จำต้องมีลายมือชื่อของพยานสองคนรับรอง อนุสอง ถ้าคู่ความหรือบุคคลที่จะต้องลงลายมือชื่อในรายงานดังกล่าวแล้ว ลงลายมือชื่อไม่ได้ หรือไม่ยอมลงลายมือชื่อ ให้ศาลทำรายงานจดแจ้งเหตุที่ไม่มีลายมือชื่อเช่นนั้น ไว้แทนการลงลายมือชื่อ มาตรา ห้าสิบเอ็ด ให้เป็นหน้าที่ของศาลที่จะปฏิบัติดังนี้ อนุหนึ่ง ลงทะเบียนคดีในสารบบความของศาลตามลำดับที่รับไว้ กล่าวคือ ตามวันและเวลาที่ยื่น หรือเสนอคำฟ้องต่อเริ่มคดีต่อศาล ตามที่บัญญัติไว้ในประมวลกฎหมายนี้ อนุสอง ลงทะเบียนคำพิพากษา หรือคำสั่งชี้ขาดคดีทั้งหมดของศาล ในสารบบคำพิพากษา อนุ สาม รวบรวมรายงานและเอกสารที่ส่งต่อศาลหรือศาลทำขึ้นกับคำสั่งและคำพิพากษาของศาลไว้ในสำนวนความเรื่องนั้นแล้วเก็บรักษาไว้ในที่ปลอดภัย อนุ สี่ คัดสำเนาคำพิพากษาคำสั่งชี้ขาดคดีแล้วเก็บรักษาไว้เรียงตามลำดับและในที่ปลอดภัย อนุ ห้า เก็บรักษาสารบบและสมุดของศาลเช่นสารบบความและสารบบคำพิพากษาไว้ในที่ปลอดภัย วรรคสอง การจัดทำสารบบความหรือสารบบคำพิพากษาการรวบรวมเอกสารในสำนวนความและการเก็บรักษาสำเนาคำพิพากษาหรือคำสั่งชี้ขาดคดีตามวรรคหนึ่ง อนุหนึ่ง อนุสอง อนุสาม อนุสี่ และอนุห้า อาจกระทำในรูปแบบข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ก็ได้ และให้ถือว่าสิ่งพิมพ์ออกของข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ดังกล่าวที่รับรองโดยวิธีการที่ศาลกำหนดเป็นสำเนาสารบบความหรือเป็นสำเนาเอกสารในสำนวนความแล้วแต่กรณี และให้ใช้แทนต้นฉบับได้ทั้งนี้ตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กำหนดไว้ในข้อกำหนดของประธานศาลฎีกาโดยความเห็นชอบของที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกา และเมื่อข้อกำหนดนั้นประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้วให้ใช้บังคับได้
มาตรา ห้าสิบสอง เมื่อคำพิพากษาหรือคำสั่งอันเป็นเด็ดขาดถึงที่สุดแล้วเรื่องใดได้มีการปฏิบัติตามหรือบังคับไปแล้วหรือระยะเวลาที่กำหนดไว้เพื่อการบังคับนั้นได้ล่วงพ้นไปแล้วให้ศาลที่เก็บสำนวนนั้นไว้จัดส่งสำนวนนั้นไปยังกระทรวงยุติธรรมเพื่อเก็บรักษาไว้หรือจัดการตามกฎกระทรวงว่าด้วยการนั้น มาตรา ห้าสิบสาม ถ้ารายงานคำพิพากษาคำสั่งหรือเอกสารอื่นใดที่รวมไว้ในสำนวนความซึ่งยังอยู่ในระหว่างพิจารณาหรือรอการบังคับของศาลสูญหายไปหรือบุบสลายทั้งหมดหรือแต่บางส่วนเป็นการขัดข้องต่อการชี้ขาดตัดสินหรือบังคับคดีเมื่อศาลเห็นสมควรหรือเมื่อคู่ความฝ่ายที่เกี่ยวข้องยื่นคำขอโดยทำเป็นคำร้องให้ศาลสั่งคู่ความหรือบุคคลผู้ถือเอกสารนั้นนำสำเนาที่รับรองถูกต้องมาส่งต่อศาลถ้าหากสำเนาเช่นว่านั้นทั้งหมดหรือบางส่วนหาไม่ได้ให้ศาลมีคำสั่งให้พิจารณาคดีนั้นใหม่หรือมีคำสั่งอย่างอื่นตามที่เห็นสมควรเพื่อประโยชน์แห่งความยุติธรรม
มาตรา ห้าสิบสี่ คู่ความก็ดีหรือพยานในส่วนที่เกี่ยวกับคำให้การของตนในคดีนั้นก็ดีหรือบุคคลภายนอกผู้มีส่วนได้เสียโดยชอบหรือมีเหตุผลอันสมควรก็ดี
อาจร้องขออนุญาตต่อศาลไม่ว่าเวลาใดในระหว่าง หรือภายหลังการพิจารณา เพื่อตรวจเอกสารทั้งหมด หรือแต่บางฉบับในสำนวนเรื่องนั้น หรือขอคัดสำเนา หรือขอให้จ่าศาลคัดสำเนาและรับรอง แต่ทั้งนี้ อนุหนึ่งห้ามไม่ให้อนุญาตเช่นว่านั้น แก่บุคคลอื่นนอกจากคู่ความ หรือพยานในคดีที่พิจารณาโดยไม่เปิดเผย หรือในคดีที่ศาลได้มีคำสั่งห้ามการตรวจ หรือคัดสำเนาเอกสารในสำนวนทั้งหมด หรือบางฉบับ เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยหรือผลประโยชน์ทั่วไปของประชาชน ถึงแม้ผู้ขอจะเป็นคู่ความหรือพยาน ก็ห้ามมิให้อนุญาตดุจกัน แต่ทั้งนี้ไม่ตัดสิทธิ์ของคู่ความในการที่จะตรวจ หรือคัดสำเนาคำพิพากษา หรือคำสั่งในคดีนั้น หรือในการที่จะขอสำเนาอันรับรองถูกต้อง อนุสองห้ามมิให้อนุญาตให้คู่ความ คัดถ้อยคำพยานฝ่ายตน จนกว่าจะได้สืบพยานฝ่ายตนเสร็จสิ้นแล้ว เว้นแต่จะมีพฤติการพิเศษที่จะให้อนุญาต วรรคสองเมื่อได้ให้อนุญาตแล้ว การตรวจหรือการคัดสำเนานั้น ให้ผู้ขอหรือบุคคลซึ่งได้รับการแต่งตั้งจากผู้ขอโดยชอบ เป็นผู้คัดตามเวลาและเงื่อนไข ซึ่งจะศาลจะได้กำหนดให้ เพื่อความสะดวกของศาลหรือเพื่อความปลอดภัยของเอกสารนั้น วรรคสามห้ามมิให้คัดสำเนาคำพิพากษาหรือคำสั่ง ก่อนที่ได้อ่านคำพิพากษาหรือคำสั่งนั้น และก่อนที่ได้ลงทะเบียนในสารบัญคำพิพากษา วรรคสี่ในกรณีที่ศาลได้ทำคำอธิบายเพิ่มเติมกลัดไว้ กับรายงานแห่งคำสั่งหรือคำพิพากษา ซึ่งกระทำด้วยวาจาตามบทบัญญัติมาตรา หนึ่งสี่หนึ่ง คำอธิบายเพิ่มเติมเช่นว่านั้น คู่ความจะขอตรวจ หรือขอคัดสำเนา หรือขอสำเนาเสมือนเป็นส่วนหนึ่งแห่งคำสั่ง หรือคำพิพากษาก็ได้ วรรคห้าสำเนาที่รับรองนั้น ให้จ่าศาลเป็นผู้รับรอง โดยเรียกค่าธรรมเนียมตามที่กำหนดไว้ ในอัตราท้ายประมวลกฎหมายนี้ ในกรณีที่ผู้ขอตรวจเอกสาร หรือขอคัดสำเนาด้วยตนเอง ไม่ต้องเรียกค่าธรรมเนียม